นายเสาเข้าครัวเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดเด้อให้แม่บ้านเฮ็ดเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิ โขลกพริกโขลกพริกโขลกพริก มื้อนี้สิเฮ็ดกะเพรา แบบบ้านๆตามวิถีเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจังใดก็ค่อยเบิ่ง เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อโขลกพริกเสร็จเรียบร้อย นี่เด้อครับผม เครื่องปรุงยังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพริกนี่ก็โขลกเรียบร้อย ไข่นี่จักสิเฮ็ดไข่เจียวหรือว่าไข่หยังก็แล้วแต่เด้อครับผมเดี๋ยวเอามาเบิ่งเด้อ มื้อนี้ผมบ่เฮ็ด ผมให้แม่บ้านเฮ็ดให้กินเด้อมื้อนี้ ปกติผมก็เฮ็ด ให้ปกติ ว่ามื้อนี้สิให้แม่บ้านเฮ็ด สิรอกินอย่างเดียวมื้อนี้รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เปิดแก๊สก่อนเด้อเปิดแก๊สก่อน ใส่แล้วปิดทุกครั้งเด้ออันนี้เป็นอันนี้อยู่ในครัวเพื่อความปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเปิดแก๊สให้แล้วทำพิธีให้แล้วเดี๋ยวแม่บ้านสิมาผัด ใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่น้ำมันก่อนนะครับผม ใส่น้ำมันก่อนเด้อ โอ้ยพริกโขลก สุดยอดเลยครับ โอ้ยแค่พริกลงกระทะนี่ก็หอมแล้ว หอมมากพี่น้องครับ คั่วพริกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หอมกลิ่นโชยโคกปะโคกปะ กะเพรายายแก้ว เอ้ยกะเพรายายแก้วครับผม โดนโดน จะได้กินฝีมือ มาล่อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยโอ้ย ไอ้ซีอิ๊วดำเด้อครับใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสี ใส่ซีอิ๊วนำเพิ่มสีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เชียดแบบยาวๆไปเลยเด้อ คลิปเรียวๆยาวๆไปโลด ก็สิเว้าปนกันไปทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยล่ะฟังออก ฟังบ่ออกก็อันนี้ ซับ อันนี้ใส่ผงนัวเด้อพี่น้อง ใส่ผงนัวก่อน อันนี้ใส่ซอส <coughs> ฝาเขียว ใส่ซอสฝาเขียวกันเด้อพี่น้องเด้อ กับผงนัวใส่ผัดเข้าไป ผลแล้วผลแล้วผลแล้ว <coughs> โอ้กินสุดยอดเลยพี่น้อง กินสุดยอดเลยครับผม เสน่ห์ปลายจวัก หอมยังครับพี่น้องเติมน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเติมน้ำจักหน่อย อันนี้มันสิได้เอาไปคลุกกับ <coughs> กับข้าวไหม สิได้มีน้ำ เอ่อเวลาเรากิน กับเพราสิบ่ได้แห้งเกินไป <coughs> นี่ผัดใส่กะเพราอย่างเดียวเลยแล้วไข่เจียวจักสิเฮ็ดหยังไอ้ไข่เนี่ยจักสิเฮ็ดหยัง ก็มารอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอให้มันเดือดอันนี้ปรุงรสชาติไปแล้วเด้อ ค่อยว่ากัน ปรุงรสชาติ นี่ผมเพิ่มรสดีลงไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่มความแซ่บความนัว รสดีรสหมูพุ่น แซ่บๆรอให้หมูมันสุกมันเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยใส่นี่ ตามวิถีตามวิถีมีหยังก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงยุค นี้หยังก็แพง กินส่ำนี้พอแล้วครับ เอาเอาพี่น้องเอาส่วนได้ หมูสุกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อใส่ใบ กะเพราโลดเด้อ กะเพรากะเพรา อ้ายนี่น้ำคุกคิกคุกคิกนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้อง ตักราดคลุกให้เข่ามันเยิ้มๆเดี๋ยวสิทอดไข่ดาว แล้วทอดไข่ดาวนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่รสชาติได้แล้วกะเพราผมต้องการน้ำฉ่ำๆเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา ไข่ดาวเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สิกินไข่ดาว ใส่น้ำมันห่อนๆเลยโอ้ไข่ขาวฟูอ่องลอง มาสุดยอดสุดยอด เสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องมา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  โอ้ยไข่แตกโปะปะโปะปะอยู่พี่น้อง ราดใส่เข่าเลยครับพี่น้องราดใส่เข่าเลยนี่ ว้ายสุดยอดสุดยอด น้ำช่ำๆน้ำช่ำๆเอาน้ำช่ำๆไข่ดาวมาไข่ดาวมา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ว้ายแค่นี้ก็สุดยอดเลยพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว มามาไข่ดาวเรียบร้อยโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง กรอบๆเลยพี่น้องกรอบๆเลย คน ซ้ำนี่แหละครับกระแซบแซบคักเลยพี่น้อง กินข้าวพี่น้องกินข้าวกินข้าว อืมมากินนี่ละมากินนี่ละ เดี๋ยวผมว่า มันเผ็ดบ่พอเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเก็บพริกก่อน นี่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  นี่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 พริกน้อยๆว้ายเผ็ดคักเด้นี่ทั้งเผ็ดทั้งหอมเด้อพี่น้อง สุดยอดเด้อนี่ นี่เห็นมานี่พี่น้องเอ้ย อืม ได้พริกแล้วได้บักเขือเอาบักเขือนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาบักเขือจักหน่อย เอาบักเขือจักหน่อย พี่น้องเด้อเอาซ้ำนี่ละ บาย ปลอดสารครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ย ออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อน อืม โอ้หอมยังครับพี่น้องครับ ปลูกไว้กินเอง แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ อืม มะเขือกระปลูกเองครับ สุดยอดเลย แซ่บ อืมกะเพรากะเพรา มื้อหลังผมบ่เฮ็ดแล้วครับ ให้แม่บ้านเฮ็ดอย่างเดียวพอ อืม พริกน้อยเนี่ยหอมยังคักเลยครับ กะเพราหลังสวน อืม ปลูกไว้อยู่ อืม เด้อครับพี่น้องครับ กินข้าวง่ายๆ ฝีมือแม่บ้านครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเด้อกด subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ จังไดกะ ฝากติดตามเนี่ยสวัสดีครับผม